อ้าวแต่ถ้าเราตะกร้อ
เชิญจ้า พี่สาวเชิญจ้า
อ้าว
ครับอ๋อ
มาแล้วเอาละครับเดี๋ยวจะประกาศไปก่อนจากทีนี้นะครับ
เกิดวันพุธ
เราเปิดโอเพ่เลยนะจันจุกมานามตัดไปคงไว้ข่าวเตะไป
โชคดีจ้า เล่เข้ามาจ้า
สายอย่าลืมนะ
พระป่าลอยฟ้าร้อนๆจ้า
เตะได้เตะได้
ช่วงนี้อย่าปล่อยให้พระป่าลอยฟ้าลอยนวลนะโยมนะ
ใช่
ยังไงวันนี้ขออนุโมทนาขอถึงหลังคาโบสถ์โยม
แล้วมีคนเขาบอกเบอร์6อย่าเล่นเยอะระวังกินเงินเข้าไปแล้วสองคนนี่หรืออย่าเครียดเพื่อนอย่า
คืนสุดท้ายแล้ว 100 บาทละมอบท้าวเวสสุวรรณโยม เหลือไม่กี่องค์แล้วนะจ๊ะ
เอาครับท่านกีฬาเตรียมตัวครับ
เหลือไม่กี่องค์แล้วตอนนี้หมดแล้วหมดแล้วจริงๆโยม อันนี้มาจับจองได้ไหมก่อนโยม100 บาท100 บาท เล่เข้ามาเล่เข้ามา มาสร้างบุญสร้างกุศลไว้ก่อนโยม ต่อบุญต่อโชควาสนา
ตอนเบอร์กับแล้วก็น้องหญิงครับมาตำรว
ราศีของเราโยม
จหญิงตำรวจหญิง
เราดวงไม่ดีมันต่อพระบาทลอยฟ้า นะแต่ทำงานสิ่งใดก็ให้ราบรื่นทีเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดูนี่ จะดูเบอร์5เทนนี่เวลาจะพระรามทีต้องลำก่อน นี่เป็นนักตะกร้อหญิงจากศิลปากร
เกิดวันไหนจ๊ะ
มืออ่อนแขนอ่อน อะไรวะ
อาสละทรัพย์คนละร้อยโยม
ยังไม่ทันอะไรเบอร์6 เตะตะกร้อชนบวกหัวรอดแล้ว
เพื่อ จะบูชาท้าวเวสสุวรรณ
ฟาด
นะเหลือไม่กี่องค์นะโยม เหลือไม่กี่องค์นะจ๊ะ
เอา เอาละพี่เพียพี่เพีย
จะหมดแล้วนะจ๊ะ
เอา มานี่น้องดาวเป็นไงเป็นไงรับแขนอ่อนไหมผู้กอง ให้สักร้อยราคาลำมันเนี่ย
101 องค์
แม่ทีละก็ชายได้แจกจังเลยพันก็แจกแล้วก็หญิงเตะเหงื่อคลั่กตังไม่ได้เอา
อาเจริญพรจ้าโชคดีจ้า ติดป่าก่อนจ้าติดป่าก่อน เดี๋ยวค่อยมารับนะโยมนะอนุโมทนาป่าก่อน
ว่าไงผู้กองจะอัดฉีดสักร้อยสองร้อยไม่เล่า
โชคดีจ้าสาธุ
เอาละแต่ก็น้องหญิงเอาละ
โชคดีจ้า โยมเกิดวันไหน โชคดีจ้า
ครับโอ้ยค่ะครับขอโทษครับนี่ อย่าเบอร์เตะเข้าหัวล็อก แปร ใช่นี่แหละเบอร์โบกนี่ตีแล้วก็นี่มีปีหนึ่งได้ 3-4 หมื่นในซื้ออาหารหมาอย่างเดียวครับ หมายเลขที่ออกครับบิลลี่40ครับเบอร์4นี่ตรงนี้เอง ไอ้กูว่าแล้วไง หัวเราะอีกแล้วเบอร์6ไอ้เบอร์6ไอ้เตะตะกร้อปีนี้เสร็จไปวัดไอคิวหน่อยวะไปเช็คไอคิวหน่อย เอาดิจัดไปจัดไป จัดไป เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
เอาสอขออยู่ไหนพี่เล็กอยู่ไหนพี่เล็ก
ข้างบัวเบอร์พี่เก่งสีแดงสีแดง
มาพี่เล็กมาอัดฉีดน้องๆหน่อยเร็ว
ถูกต้อง ผู้กองคนนั่งนิ่งเลยอ่ะไม่ยอม
ดูหลังบวงแม่ไปไง พี่เล็กกูหนีอีกแล้วว่ะ
สงสัย
มาพี่เล็กมาแล้วพี่เล็กมาแล้ว
สงสัยผู้กองเก่งกูกิจการไม่ค่อยดีใช่ไหมอ่ะสงสัยหุ้นตกไปห่า
เดี๋ยวดูลูกอะไรพี่เล็กมา
บนล้อ พัดลมฮัตตาลี18 นิ้วนะครับ30 บาท
เอาใส่บวงเอาไหม
ผู้กองอยากโชคดีไหมลองอัดฉีดสัก300 400สิ
เอามาแล้วพี่เล็กมาแล้ว
เอา ดิ
เอาลูกอะไรดี
หลังลงมือหลังลงมือ เตะไปเลยเต็มที่สำหรับทีมน้องหญิงนี่ไม่มีจำนวนจำกัด เราให้สิทธิของน้องเขา เนี่ยผู้กองผมบอกเบอร์2เนี่ยผู้กองจะให้อะไรไหมเบอร์2ผู้หญิงนะผู้กองนะ ผมบอกกันเลย เหมาว่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาพี่โนดสร้อยทอง พี่โนดสร้อยทองเหมาอีกหนึ่งชุด
โอเคแหมมีตังเหมาไม่ให้นักกีฬามากกว่า สัก300
สงสัยที่บ้านไม่มีนั่นว่ะลำโพงบลูทูธ
ข้างเบอร์ต่าง
จีนเลยเจทาน
มาตรงไหนนี่เพจสัญญามาแล้ว แม่เมื่อวานนี้แจกตังผู้กองทำใจดีว่าแจกผู้ชายพันผู้หญิงเจ็บไม่มีตังเนี่ยหมดตูดเท่านี้
ไม่เป็นไรมาช้าแต่ชัวร์เที่ยวกูดิ
สงสัยกิจการไม่ค่อยดีเราหุ้นตกไปหา
ช้าแต่ชัวร์ หุ้นตกเว้ยปีนี้หุ้นตก
ไอ้ตะกร้อชายทางผู้หญิงกดแดกเนี่ยเว้ยแท้
ช้าแต่ชัวร์พี่เล็กช้าแต่ชัวร์
มา
ใจเย็นไอ้หนูใจเย็น
นี่เตะเลยฟรีจะตายนะพี่เก่งนะ
เดี๋ยวได้แน่
ฟรีจะตาย
นี่อ่ะดีเด็ดแล้วเว้ย
เบอร์อะไรก็ได้ มาเบอร์2ลูกแล้วเสียจงตบมือหน่อยครับตบมือเสียจงหน่อย
เบอร์ 2 ลูกละร้อย รักพี่เจจง พี่จงพี่จง
ไอ้หาเขาเลือกตัวถูกด้วยนะ เขารู้เลยเลือกตัวถูกด้วยเอาเว้ยไอ้น้องไอ้โอ๊ตน้องไอ้โอ๊ตนะน้องโอ๊ตเขาชื่ออะไรไหม แอมมี่ นี่ ไอ้ ให้เบอร์2ได้100เบอร์3เตี้ยกันเป็นคลื่นเลยไม่ให้
โจงไม่ให้เบอร์6กูมั่งอ่ะ
ใคร
นั่นน่ะสาน่ะ
เบอร์6นี่ โอเค
พลังลูกละร้อยเอาอ่ะหลาน
โอเค
ใจว่าใจ
เนี่ยไอ้สามมองข้างใช่มั้งหัวหน้าหนุ่มมองที่หายในร้อยเลยเว้ย
ข้าพเจ้า
เงินเลย
อาศิลาพระน้อย
แล้วรู้ไหมเมื่อวานไม่ได้ค่าตัวนะไม่ได้ค่าตัวเลยนะ หน้าเท้าวิ่งเก่งวิ่งเก่ง
นะในเพียง 7 วัน
เอาละ ไม่ใช่
เพียง7 วัน
เบอร์สองเบอร์สองลูกอะไรก็ได้ลูกละร้อย
วันนี้
เอามาพี่เล็กมา
พี่น้องประชาชนมา มากหน้าหลายตาเลย
โอเค หนูดาวน้องดาว
มาเมื่อกี้มาจอดรถ
ลูกละร้อยหนูดาวลูกอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
เนี่ย
ลูกนี้ลูกละโอ้โหร้อยเดียวแต่โธ่
ลูกละร้อยลูกละร้อย
ยุดร้อยเดียวเมื่อยแขนที่หายต้องกางแขนอีก
สร้างกุศล นะพระป่าลอยฟ้า
เอา200มันต้องอย่างนี้ตบมือเลยจ้า
คืนนี้คืนสุดท้ายแล้วโอกาสสุดท้ายแล้วเรามาร่วมสร้างกุศลกัน
นักกีฬา 200ต้องกางแขนอีกไอ้เบอร์สองไม่ต้องทำอะไรเลยได้ดูร้อย
เนาะ เรา สะสมบารมีกัน
แล้วให้ตัวถูกด้วยนะจะเข้าหรือเปล่าไม่รู้
นะ ด้วยการติดพระป่า
วันนี้วัน
ว่ายังไงผู้กองใจให้เบอร์สองเพิ่มไหมล่ะ
ลอยฟ้าเนาะ สร้างคุณงามความดี
สิ้นเดือน
ผู้กองไก่จะเกทับไหมผู้กอง
กัน โอกาสวันนี้
ไม่กล้าไว้หาหมดตูดแน่เมื่อคืนนี้ก็ดูสภาพแล้ว
ท้ายแล้ว
ผู้กล้าเกทับว่ะ
ไม่กล้าหมดตั้งเมื่อวานแล้ว
มาแล้ว
บอกเมื่อวานกูเสียตังค์นี่หาไม่เข้าสีกูยอมเสียพันหนึ่ง
ก็ขอเชิญนะจ๊ะ
ผู้หญิงเลยอดแดกเลยทีนี้จบชีวิต
100 บาทรับท้าวเวสสุวรรณ
ข้างมือเลยสีแดงเบอร์สามเบอร์สาม
พระกริ่งมหาราชก็ได้นะ
มีใครจะให้เบอร์สามบ้างไหมมีใครจะให้เบอร์สามบ้างไหม
พุทธคุณแคล้วคลาด
เบอร์สามนี่ทีเด็ด
ร่ำรวยร่ำรวย
พี่เล็กว่าไงพี่เล็ก
ก็ขอเชิญ
เบอร์สามลูกละร้อยไหวไหม
ลูกละร้อยเบอร์สามลูกละร้อยตบมือให้คุณเล็กเลยจ้า
มาสาธุ สร้างหนูน้อย
หนูนาลูกละร้อยไหวไหม
มาอีกนะหนู
เดี๋ยวครับ
ไหว
น้อยตัวจิ้วเดียว
พี่ เล็ก
มาสร้าง
ฮะ
ขอยกวุฒิของ
กุศลกันตั้งแต่ยังเล็กนะขอคุณ
สด
นี่พูดกันง่ายๆเลยนะ
พระ ศรีรัตนตรัยคุ้มครองนะจ๊ะ
ผมบอกให้ทุกคนเลยดีกว่าลูกละร้อยเนี่ย
สาธุสาธุ
ไม่ต้องคนโน้นคนนี้แล้วเบอร์สามนี่สั้นปุ๊ดเลย
ขอเชิญจ้าขอเชิญ
ปิดทองหลวงพ่อแช่มหลวงพ่อ
ท่านที่ยังไม่ได้มีโอกาส
ให้ด้วยนะเบอร์สามลูกละร้อยใช่ไหมยุทธเบอร์สามใช่ไหม
ติดพระป่าลอยฟ้านะ
พี่เล็กให้ลูก
ก็ขอเชิญเลยนะ
ลูกละร้อยเบอร์สาม
ลูกละร้อยเบอร์สามครับ
ลูกละร้อยลูกละร้อย
ไม่จำกัดจ้าว่าจะไหว
อะไรวะเบอร์หกไอ้ยาจับลูกยังหัวเราะเลย
มาตั้งใจกัน ตั้งใจเป็นจิตตะ
ว่า 40 นาทีเหงื่อแห้งว่ะ
ความตั้งใจให้เปี่ยมล้น
ใช่
ที่ได้รับก็จะมาก
ยังไม่มียังไม่มี
มหาศาล สาธุสาธุ
ไม่ได้แดก
นะ
ตบหัวเราะไปเถอะหัวเราะ
ดีตั้งใจให้มั่นนะมาติดพระป่า
คุณ นะแล้วพี่โนดเรา
ลอยฟ้า สร้างบุญบารมีกันสะสมบุญไว้ภายภาคหน้า
พี่มาโนดไม่ให้เบอร์หกมั้งเหรอเตะไปหัวเราะไปลูกละร้อยอ่ะ
มีโอกาสแล้วนะ
ไอ้ห่าเอ้ยหัวเราะข้าวหัวเราะหน่อยครับ
โอกาสวันนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายของงานประจำปีแล้ว
เอา
เอาเบอร์ห้าตู้ตู้หน่อยแล้วลูก
นะ มีโอกาสก็มา
แม่เว้ย
เบอร์ห้าตู้ตู้
กัน มาสร้างมาสะสมบุญกันสาธุ
ลูกละร้อยลูกละร้อยใจเย็นเย็น
ขอคุณพระศรีรัตนตรัย
แม่เบอร์สองก็ลูกละร้อยนะเบอร์สองก็ให้ลูกละร้อยนะ
นี้ นะ มีหลวงพ่อพระพุทธชินราช
คุณเล็กเขาให้ คุณจงก็ให้คุณมาโน่ก็ให้เหลือแต่ผู้กองใจใจยังเค็มอยู่เว้ย
พ่อใหญ่ นะจงคุ้มครองท่านและ ให้ มีอายุวันนะ
แก
ใจยัง
สุขะ
ช้าแต่ชัวร์
เธอเยี่ยม
แกมาช้าแต่ชัวร์
นี่ยุทธบอกได้เลยว่าวันนี้พวกกูเขาไม่ให้แน่เชื่อกูดิ
หลวงตามาเป่าคาถาให้
พอเขาโดนมาเยอะมาวางเขาแดงไม่ได้เปลี่ยนสีโดนแดงอีกสมหน้า
นะจ๊ะ
ไม่ได้
หลังบวกนี
ขอเชิญนะศรัทธา
่
มีใครจะเกทับพี่เล็กไหมล่ะ
สาธุช น
มีไหม
มาติดพระป่าลอยฟ้ากัน
มีใครจะเกทับไหมล่ะ
แหมเบอร์ 6เนี่ยไม่มีใครให้เลยเตะแล้วก็ยิ้ม
มาสร้างกุศล 100 บาทเท่านั้นนะ
คนเดียว
รับพระกิ่ง
เราได้ร่วมเป็นเจ้า
มหาราชหนึ่งองค์
ถวาย
เนี่ยขนาดเบอร์ 6เนี่ยใครเตะโดนปากตัวเองยังยิ้มให้เลยยังหัวเราะกันเลย
หรือจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะ สีประจำวันเกิด มีที่นี่ที่เดียว
มีใครจะให้น้องเจี๊ยบมั้งไหมล่ะ
วันนี้หมดแล้วหมดเลยนะ
คิดว่าขนาดเลือดหมดปากยังยิ้ม
มาเป็นเจ้า
ปากแดงเลยเบอร์6 เนี่ย
เอาไว้
เพื่อน
เอาไปบูชาเอาไปสักการะบูชา
ผู้กองให้ยังนะเบอร์ 6 เวลา8 นาที
พุทธัง
เราใช้เวลานะครับ4
อาราธนานัง
นาทีแต่นักตะกร้อเตะไม่มีจำกัดให้แฟนๆได้ดูกันเต็มเลย
ธัมมัง อาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง สาธุ
นะครับ ก็อย่าลืมครับนักกีฬาเตะเข้าทีตบมือให้หน่อย
เป็นที่น่าปลื้มใจนะ พลังสาธุชน
นะครับ แล้วเบอร์ 2 นี่เพิ่งมาใหม่จริงๆนะครับ
มาไม่ขาดสาย วันนี้โอกาสนี้ค่ำคืนสุดท้ายของงานประจำปี
น้องนี่มาแล้วน้องแอมมี่
แล้ว
แล้ว
ใครให้เบอร์หนึ่งบ้างเลยวะ
เชิญจ้า
ให้เบอร์1 ที่เก่งในหัวหน้าทีมเซฟ
ไม่ได้บังคับ
มีใครให้เบอร์หนึ่ง
เอาเลย
นะจ๊ะ
เปล่า ผู้กองไก่ว่าไงเบอร์หนึ่งว่าไง
ว่าต้องสร้างเท่านั้นเท่านี้มาทำด้วยศรัทธา
แม่ผู้กองไก่วันนี้เข็มแท้เว้ย
มาทำด้วยใจอันบริสุทธิ์มาสร้างกุศลอันเป็นคุณงามความดีให้กับตัวเรา
เอาแต่ผู้กอง เอาเบอร์นี่แหมแล้วให้ถูกคนด้วยเบอร์2 ลูกร้อยเนี่ย
นะ สะสมบุญกันไปสร้างสมบุญกันไปเก็บไว้
นี่ ยกหน่อย เอาเบอร์
สะสมไว้ในวันข้างหน้า
เอาเก็ บ
นะโอกาสไม่แน่นอนนะแต่ตอนนี้เรามีโอกาสดีเราสร้าง
นี่ดูเบอร์ 2เอานะเบอร์ 2 นี่ เฮ้ย เอา
ดีซะก่อน
ละ เอาละเบอร์2 นะ
ใบสองใบแบงค์เล็กแบงค์ใหญ่นะ
ทีนึง เบอร์ 2ไหลนะพี่เจี๊ยบ
ไม่จำกัด กับวันและเวลา
เอาไหลน้องเจี๊ยบไหลน้องเจี๊ยบ
ไหลเลยพี่เจี๊ยบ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 ธีรพรชูชื่อ
ใจ เราตั้งใจสร้างกุศล
ดีแล้ว 200 เอาละจ้าแหว
ตั้งใจสร้างความดี นะ เราทำดี
เฮ
สิ่ง้ดีๆที่เรา
ย หาปีทัก
เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
อธิษฐานเราก็จะได้รับในส่วนกุศลที่เราสร้าง
เอาเลย ไม่ดีเลยครับว่าจะ ว่าเตะพระรามทีต้องหลังเหมือนช่างมือลูกร้อน
สาธุสาธุ
รู้นะ
100 บาทรับพระกิ่ง
วันนี้เบอร์ 6ไม่ดีเว้ยไม่มี
มหาราชหนึ่งองค์นะ
FC ไว้เบอร์6เว้ยเอาเลย
หรือจะรับเหรียญท้าวเวสสุวรรณหนึ่งองค์
เอาเลยเว้ย เอาเถอะเบอร์ 2 เอมมี่
เอาไปบูชากันนะแคล้วคลาดปลอดภัย
ถือเลยแอมมี่
ลาภ
เอาเลยเอาเลย
มากมีเงินทองไหลมาเทมาสาธุสาธุสาธุ
ว้า เอาเลยเอมมี่เอา เบอร์ 2
100 บาทเท่านั้นโอกาสเหลือน้อยแล้วเพราะว่า
ยกไปยกไป สูงไว้สูงไว้เอมมี่สูงไว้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 
สิ่งดีๆของดีๆกำลังจะหมดเพราะว่า
10 นาที
ด้วยศรัทธาสาธุช
แม่ยังไม่ได้ครับลูกเร็วทีเลยวะเอา
น กลัวเกรงเหลือเกินว่า
มาเท้าเรียบร้อย
ท้าวเวสสุวรรณ
เอาละ 100 จดไว้จด
100 บาท
ตอนนี้โอกาสนี้โอกาสทอง
ไว้ เบอร์สามเบอร์สาม
100 บาท
อ๋อของพี่เล็กใช่ไหม
ใครมีโอกาสก็คว้าเอาไว้บูชาสักก่อน
ขอเปลี่ยนแล้วเป็นเบอร์หก
นะสลับปัจจัย
อ๋อ
เขียนว่า
คนละเล็กคนละน้อย
พี่ก้องให้เบอร์หกลูกละร้อย
ให้เบอร์ 6 เอา แล้วเบอร์ตูมี
จ้า
FC อ้าวก็โตดีแล้ว
นะ มาติดเข้าป่า
ที่เททอง
อะไรวะ
แล้ว
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวจดไว้ก่อนทีเดียวเลย
สร้าง
ทีเดียว
มา
เอา
แล้วเดี๋ยว
สร้าง
ละเว้ย
เคลียร์เดี๋ยวเคลียร์
คุณงามความ
เอาละเว้ยไอ้สาลูก
นะ
เอาละ
ละร้อยเว้ยสา
ไอ้
พูด
เราสร้าง
วันนี้นะ
พูดดัง
กุศลสร้างคุณงามความดี
วันนี้เบอร์ 6 กูเตะแล้วก็คอแห้งแน่ครับ
พูดก่อน
โอ้นี่
อย่าอ้าปากบ่อยเบอร์ 6เดี๋ยวนกขี้ลงปากเลยอย่าอ้าปากเลยแล้วก็หัวเราะเลย
หิวนะ ไวนะขอกุศลที่ได้ประกอบ
ที่วัดนกเยอะนะเว้ย
ส่งสนองท่านและครอบครัว
นกเยอะด้วยระวังนะ
ที่ใหญ่ปาก
ขอให้มีอายุวันนะสุขะภาละปฏิภาณธน
นี่ 200คนนี้ 200 เบอร์ 1นะ
สมบัติ
ยังไม่มีใครให้เบอร์หนึ่ง
เท้า
ก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถน
มีไหมเบอร์ 1 มีไหม
มีเบอร์หนึ่งมีไหมผู้กองไก่
า มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์
เกทับไหม
ไม่ทักเลยหาทักไม่ไหวเลยตอนนี้เพิ่งตกไปหาเลย
จอดเลยนะมาที่ลานบุญจะไปไหนมอเตอร์ไซค์ฮะ
เพิ่งตกเพิ่งตก
นะ
หยุดเลยมอเตอร์ไซค์
ย่อมเพื่อให้
เบอร์ 2
นะจะไปไหนเนี่ย
เอาละเว้ยตามมานิดเดียวนิดเดียวไป
เอาเว้ย รับแล้วเว้ย
เบอร์ ห้าเบอร์ห้า
แหมเป็นไงพวกกอง
นะก็ขอเชิญ
เอาละเว้ยเบอร์ห้าแล้วเว้ย
มา
ไม่สงสารเด็กอุตส่าห์รับให้ดูแล้วก่อนเตะเนี่ย
เชิญจ้า
มา
ไอ้อาทีนักร้องนี่พร้อมจังเลยร้องก็ไม่เพราะ
นะมาร่วมการกุศล ในค่ำคืนนี้
กูว่ามันยิ้มอีกเลยเบอร์ห้าเบอร์
ในคืนสุดท้าย
น่ากูว่า
ต่อหน้าต่อตาเลยแหมทีแดนเซอร์เนี่ยเต้นสายไปใส่มาพร้อมทีสามก็ทีร้อง
แล้ว นะ บุญกัน
ก็จึงได้จำลอง
หลับป๊อ
ก็ขอเชิญคนละเล็กคนละน้อยนะ
พระพุทธชินราชจำลองให้พี่น้อง
เอ
เราไม่ได้จำกัดนะ
ประชาชน มา
าเลย
เรา
ปิดทองกัน
เอาเลย
ตั้งใจไว้
เฮ้ย
จะปิดทองเสร็จแล้วก็
เราตั้งมั่น
แหมเบอร์ 2นี่ยืนพร้อมที่จะมีเรื่องนะเตะตะกร้อนะ
ความตั้งใจเจตนาอันยิ่งใหญ่ของ
นั่งสมาธิ
ไอ้เบอร์
เรา
เอา
ว้ายเข้าไหนวะ
สาธุชนที่เดิน
ตะกร้อเลย
อีกลูกเป็นไง
ผ่านมานะ
กูเชียร์เบอร์หกแล้วเว้ย
พระป่าลอยฟ้า
เสร็จแล้ว
สายพระ
เบอร์สามก็ได้นะเบอร์สาม
สวรรค์
100 100นะเตะ
เอาละ ไม่น้อยหน้ากันพี่เล็กไม่น้อยหน้ากัน
พระ
ก็ขอเชิญนะจ๊ะ
พุทธเจ้าผ่าทอง ก็เป็น
สา
เอาอีกลูกไปเลย
ธุสาธ
ไปเถอะ
ุ
น้ำพระพุทธมนต์ก็เป็นน้ำ
แม่ เบอร์ 6กูเตะตายแน่วันนี้เบอร์
เจ้าสงฆ์วัดตะละ
เหงือกแห้งฟันแห้งแน่เว้ย
ก็ขอเชิญนะโยมนะ
แต่วันแรก
ตอนที่ท้าวเวสสุวรรณใกล้หมดแล้วโยมใกล้หมดแล้วเหลือไม่กี่องค์โยมเหลือไม่กี่องค์แล้ว
แม่เบอร์ 2กูตั้งท่ามานานแล้วนี่เอาแล้วเบอร์
เชิญจ้า
2สักร้อย
100 บาท 100 บาท
เอาไว้ เนี่ย
นะเหลือไม่กี่องค์แล้วโยม
เบอร์ 2 นี่
เหลือไม่กี่องค์แล้วนะให้เชิญจ้า
เบอร์ 2
นี้เป็นคืนสุดท้าย
เบอร์ 2นี่พร้อมจะมีเรื่องตลอดเวลาเนี่ยตั้งแต่
เรามีจำนวนจำกัดโยม
200 200ลุงจองลุงจอง
ลูกวัดศิลปะ
เตะไปเตะไป
ลอยฟ้ากันนะขอโยมนะ
นะครับมาให้ลองหลังมือมาแล้วเบอร์ 2โมงดิ
100 บาทเท่านั้นโยม
บัตรนะครับอย่าลืม
สละทรัพย์สักคนละร้อย
พัดลมนะครับพัดลม
นะ มารับ